สวัสดีครับ รุ่นนี้ก็เป็น 7 นิ้วนะครับ ผิวดำนะครับ เป็นด้ามพยุง 7 นิ้วพยุงผิวดำ สัน 3 มิลนะ ตัวนี้ลูกค้าขอไปปาดแร่นะครับ 7 นิ้วพยุงผิวดำนะครับ เล่มนี้ราคา 750 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาสั่งจองได้เลยนะครับ เป็นงานเหล็กผานไถนะครับ ผานไถก็จะมี ถ้าลูกค้าอยากได้เอาไปใช้งานทั่วไปก็แจ้งผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสัน 4 มิลให้นะครับ มีดก็จะมีน้ำหนักสักหน่อย แล้วก็คมก็จะหนาๆสักหน่อย ห่างกันนิดหน่อยนะครับ เอาไปใช้งานทั่วไปก็ ไม่แนะนำให้ฟันของแข็งมากนะ ฟันได้แค่ซี่โครงไก่ โครงไก่ ซี่โครงหมูนะ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สั่งจองไว้ได้เลยนะครับ